สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ผมจะ มาสุ่มนะครับกาชานะครับวันนี้มีกิจกรรมในส่วนของ diancie นั่นเองนะครับซึ่งเป็นโปเกมอนที่ผมยังไม่มีนะโอเคเดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะสำหรับท้ายคลิปก็จะมีวิธีการเอาเข้าทีมด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันครั้งที่1กันเลยแล้วกันนะครับผมไป จริงๆแล้วผมรอกิจกรรมนี้มาสักพักหนึ่งนะเพลินว่ามันขาดเอาเข้าทีมหินเพลินผมได้ตัวที่เป็นตึกหินหินมานะจะมารวมกันนะครับ โอ้โหดู เปิดมาได้ไคลอส โอ้โห โอ้โหสีทองออกเพียบ โอเคครั้งแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ได้โปเกมอนมา4ตัวนะครับแต่ว่ามีหมดแล้วนะ โอเคอีก 6,000 นะครับการันตีเทพนะ จัดไปเลยรอบนี้มีเทพ1ตัวแน่นอน มา เอากระเป๋าเต็มนะครับขออภัยด้วย มารอบนี้จัดไปนะครับ โอ้โห ได้ไมนันมานะครับตัวเดียวเองโอ้โหอันนี้ก็มีแล้วนะครับแล้วก็ได้บัตรจับโปเกมอนระดับสูงมานะครับจัดไปครับครั้งที่3ครับ โอ้ยได้แมงมุมน้ำมา โอ้โหได้เอฟี่มานะครับ จูทาริส โอ้โหร่างเล็กของไลโบ ก็มีหมดแล้วครับ <laughs> มาการันตีเทพเลยรอบนี้จะได้ตัวอะไรนะครับจัดไปนะครับการัน เต็มอีกแล้วครับ มาครับเคลียร์กระเป๋าเรียบร้อยมาเทพตัวไหน โอ้โหได้อีทรานมาครับอันนี้มีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเข้าคลังไปก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โหไปครับต่อเลยครับ โอ้โหโดราต้าครับ <laughs> ตัวเดียว <laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไรได้ฮีทรานมานะ โอเคครั้งถัดไปเลย ได้ตัวหิมะมานะครับจำชื่อไม่ได้นะตัวนี้ผมมีเต็มคลังแหละอ่ะเดี๋ยวไปเคลียร์กระเป๋ากันก่อนเลยแล้วกันโหกระเป๋าเต็มอีกแล้วนะครับ มาโอเคเคลียร์กระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับ คือกระเป๋าผมเหลือช่องน้อยโอ้โหตั้ง 20,000 โอเคเรามาสุ่มให้จบดีกว่า10 ครั้ง โอ้อันนี้ซูซูเมะนะครับ <laughs> ได้แพนด้ามาด้วย แล้วก็ได้ชิปฟรีเซอร์มานะครับแล้วก็ชิป พวกคอยคิงนะครับจัดไปอีกรอบนึงโอ้ได้โกดมานะครับ ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มี โอ้โหเอฟี่อีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์นะไปเคลียร์ ของข้างนอกแป๊บนึงนะครับ โอเค โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวไปเคลียร์ของแป๊บ มา มันจะดูโอ้สุ่มไป8รอบแล้วเนี่ยเหลืออีก2ครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเคลียร์มอนกันหน่อยนะครับ ให้ตัวนี้กินได้ไหม เดี๋ยวไล่ก่อนนะครับ ก็จะมีบางตัวที่ผมจับมาซ้ำผมก็จะดูนิสัยก่อนนะครับอาจจะมีใช้ถ่ายทอดได้นะครับ มา โอ้โห ปลาโอ้โหปลา2อีวาร์ก1หิมะมาครั้งสุดท้ายแล้วเอาให้จบกันไป โอ้โหเต็มอีกแล้วนะครับผม มา หลังจากเคลียร์กระเป๋าที่เรียบร้อยนะครับจัดไปรอบสุดท้ายนะครับ โอ้โหแมงมุมน้ำครับมาอีกแล้ว มาให้มีแมงมุม3ตัวแล้วครับโอเคต่อเลยโอ้โห4ตัว บ้าบอ โอ้โหผีมาครับผีมา1โอ้โหอีมอนกะ โอเคครบแล้วนะครับสำหรับ กิจกรรม10รอบนะฮะ เสียดายอย่างหนึ่งนะครับเสียดายที่ว่ากิจกรรมใช้เพชรเนี่ยมันใช้แค่10,000เดียวนะ เราใช้เกินไปตั้ง 25,000 นะเกินไป 15,000 เนี่ยเสียดายแต่ว่า ผมก็อยากได้ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะตัวนี้ตัว damage ที่แรงมากๆนะครับ โอเคได้เป็นกระเป๋าช่วยเหลือนะครับผมกล่องช่วยเหลือนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปอัญเชิญกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะตัวนี้อยากได้มานานแล้วครับ ไม่ค่อยมีกิจกรรมให้ทำสักเท่าไหร่นะ สังเกตแล้วมันก็จะวน monster ตัวเดิมโปเกมอนตัวเดิมครับ โชคดีตัวนี้รอบนี้มันมานะ จัดไปดูนิสัยก่อน เอ้ยนิสัยก็โอเคไม่บวกไม่ลบเอาเลยแล้วกันขี้เกียจรอนะ เดี๋ยวอัญเชิญก่อนค่อยว่ากันเดี๋ยวเราค่อยไปรีนิสัยกันที่หลังนะ ไม่บวกไม่ลบก็โอเคอยู่นะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นสายโจมตีพิเศษหรือเปล่านะครับผมจัดไป ข้าขออัญเชิญเจ้า เดี๋ยวต้องแปลงร่างเป็นเมกาก่อนนะครับจะได้เก่งถ้าไม่ใช่เมกาไม่เก่งนะครับ โอเคลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวผมไปทำการย่อยเศษชิปก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ครับ คือเป้าหมายของผมเนี่ยคือผมจะเก็บเศษชิปไปได้ 5,000 นะผมจะไปแลกโปเกมอนเทพ1ตัวตอน มันจะมีกิจกรรม แลกเปลี่ยนนะครับ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่นะ อ่ะโอเคประมาณนี้ในคอสมามี75นะครับ เดี๋ยวเราไปส่อง skill นะครับกันนิดนึงนะครับมีโปเกมอนใหม่ตัวนึงที่ผมได้มา ที่ผมยังไม่เคยได้นะตัวนี้ ไม่เคยได้เลยไม่เคยสุ่มกาชาได้นี่ตัวนี้เลยน่ารักมากๆนิสัยก็นิ่งๆครับมีความเร็วนะฮะสายโจมตีกายภาพนะครับเดี๋ยวผมล็อก stat ไว้นี่ครับ diancie อยู่นี่ครับมา diancie เนี่ยเดี๋ยว ต้องมีพัฒนาการร่าง Mega ถึงจะเก่งนะครับผม stat หลักๆครับก็ passive ก็คือเมื่อเข้าต่อสู้เนี่ย ถ้าติด debuff เนี่ยจะสะท้อนนะครับกลับมาที่ศัตรูนะครับแล้วก็หลังจากที่ออก skill จะสร้างนะครับเกราะนะครับฟื้นฟูนะครับขึ้นอยู่กับเลือดสูงสุด 10% นะครับผม นี่ก็จะเป็น passive ส่วนอีกท่าหนึ่งเป็น Moon Blast เป็นสาย Fairy นะครับโจมตีพิเศษนะครับ80นะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับอีกอันนึงเป็น Earth Power นะครับเป็นโจมตีธาตุดินนะฮะเป็น Special Attack นะครับ ต่อมาเป็น Power Gem นะครับธาตุหินนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นโจมตีพิเศษหมดนะครับ รวมไปถึง ulti นะครับ Demon Storm นะครับก็ทำ damage นะครับ สร้างความเสียหายบวกอีก 30% นะครับโหแรงกว่าเดิมอีกนะ มีผล3 turn นะครับพลังโจมตี140เลย ก็ถ้าจะให้เก่งนะครับต้องแปลงร่างเป็น Mega นะอย่างผมบอกนี่ครับ stat เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะ ก็จะเก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็ถ้าแปลงร่างเป็น Mega เนี่ยมันจะมีระบบติด critical เพิ่มเข้ามาสังเกตไหม มันจะมี critical damage เพิ่มขึ้น 20% อะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้โจมตีติด cri ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับ แต่ละท่าของเขาเนี่ยคือท่ามันเหมือนเดิมนะครับผมแต่ความแรงมันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะแปลงร่างเป็น Mega นะครับผมแล้วก็เอาไปใช้เข้าทีมนะครับสำหรับตัว diancie นะ สำหรับ diancie เองเนี่ยมันเข้าได้2ทีมนะครับมันสามารถเข้าไปอยู่ในทีม หินนะครับกับทีม Fairy ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงว่ามันเข้าไปอยู่แบบไหนนะ แล้วก็โปเกมอนที่เข้าร่วมนะครับอีก2ตัวคือใครคือตัวไหนบ้างนะครับผม โอเคก็ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับใครที่มี diancie นะครับผมก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการจัดทีมกันนิดนึงนะครับผม ก็เป็นตัวอย่างการจัดทีมนะครับคร่าวๆถ้าเกิดผมเล่นผมก็จะจัดประมาณนี้นะครับ ก็จะแบ่งอยู่ด้วยกัน2สายนะครับสายแรกก็จะเป็นสายธาตุหินก่อนแล้วกันนะเป็นทีมหินนั่นเองซึ่งผมเพิ่งได้โปเกมอนมาใหม่ตัวหนึ่งเมื่อคลิปเดือนก่อนนู่นน่ะผมไปสุ่ม10 ครั้งแล้วผมได้ชิปมาแล้วก็ไปเปิดได้รับเลยนะครับก็ จะเป็นตัว ที่เป็นตึกหินนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ ให้ผม search ก่อนแล้วกันนะ นี่ครับโปเกมอนหินของผมทั้งหมดนะ ตัวยืนของผมคือตัวนี้นะฮะ มันจะเป็นตัวแจก buff นะครับผม นี่ตัวนี้เลยนะครับโคตรโคตรถึกและโคตรโคตรดีแล้วก็จัด diancie นะครับอีกตัวนึงผมอยากให้เป็นอีวาร์กนะครับที่เป็นอีวาร์กของตัวทาเคชินะ หรือนะครับถ้าเราไม่ใช้อีวาร์กนะฮะเราใช้ตัวเลจิล็อกก็ได้นะครับหรือนะฮะเป็นบันกิรัตก็ได้นะแล้วแต่นะครับผมประมาณนี้ทุกนี้เป็นตัว damage ดีๆทั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ในทีมแต่ว่าผมเองผมชอบใช้อีวาร์กมากกว่าอึดถึกทนนะครับมี diancie โจมตีแรงนะครับ สายเนี้ยเจ๋งแน่นอนนี่ผมยังไม่ได้ up skill นะพลัง2ล้านกว่านะครับ ไม่ได้ up เลยทุกตัวเลเวลกากๆหมดเลยนะฮะถ้าเกิดไปปั้นเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการถ่ายทอดพลังไปนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับต่อมาเป็น Fairy บ้างนะครับถ้าเกิดผมจัด Fairy เนี่ยผมจะเอาตัวสีม่วงไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็มี diancie 1ตัวอีกตัวนึงเนี่ย ก็ให้เป็นตัวกวางก็ได้นะครับประมาณนี้อันนี้คือจัดประมาณนี้เลยกำลังดีนะครับผม โอเคนะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เจ้า Plern Zone ให้เป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ